สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานมอญครับ สะพานมอญที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีครับ ก็มาอ๋อสวัสดี <laughs> มาแย้วมาแย้ว สวัสดีครับน้องพิชชี่ ก็ เสื้อผ้าผมเปียกหมดเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะไปเช็ดแว่นที่ไหน ไปเช็ดแว่นที่ไหน ไปเช็ดโทรศัพท์ที่ไหนครับ ก็ มาได้ร้านเนี่ยครับ ร้านขายของตรงนี้ครับ ก็มาขอเขา ขอผ้าเช็ดครับ ก็ถามเขาว่าขายได้ไหมบอกโอ้ยฝนตกฝนตกขายไม่ได้เลยก็ฝาก เนี่ยครับ บรรยากาศบนสะพานครับ บรรยากาศบนสะพาน ตอนนี้ฝนยังไม่หยุดตกครับ แต่ฝนลงเม็ด ไม่หนาแล้วครับ เม็ดไม่เยอะ เนี่ยครับ ขอดูเสื้อผ้าเปียก นี่ครับ เสื้อผ้าเปียกนะครับ เปียกไหมครับ เปียก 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 <laughs> เปียกครับ เปียก นะครับ เดี๋ยวพาไปขึ้นไปบนสะพานแล้วกันครับพาขึ้นไปบนสะพาน ครับนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณนกนก สวัสดีครับ อะไรควรซื้อเป็นของฝากที่นั่นคะ เป็นของฝากเหรอครับ ก็ต้องชุดมอญครับ ชุดมอญ ชุดมอญ มาที่นี่ก็ต้องเป็นชุดมอญเลยครับ ชุดมอญ ครับ ก็มาขอแม่ค้าครับ ขอแม่ค้า แว่นตาผมเปียก <laughs> แว่นตาผมเปียก ผมขอทิชชู่หน่อย ขอยืมทิชชู่บอกทิชชู่ไม่มีเลยทิชชู่ไม่มีอาผ้านี่ไปใจดีมากครับ เห็นไหมครับ ผมมาทีไรก็ประทับใจครับ ประทับใจทุกทีเลยครับ มาที่นี่ มีน้ำใจครับ ชาวบ้านแม่ค้า มีน้ำใจครับ มีน้ำใจกับคนไทยด้วยกัน ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกครับ ฝนยังไม่หยุดตก <sighs> ไปกันครับ เดี๋ยวไปบนสะพานมอญกันครับ ขนาดฝนตกนะครับ นักท่องเที่ยวยังเต็มสะพานเลยครับ <laughs> เต็มสะพานนี่ครับ หนุ่มสาวชาวมอญกำลังกลับที่พักแล้วครับ กำลังเดินกลับที่พัก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับหนุ่มสาวชาวมอญนี่ครับหนุ่มสาวชาวมอญ ข้างบน ครับบรรยากาศ ที่สะพานมอญสวัสดีคุณ สวัสดีครับ ที่นี่สะพานมอญครับอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ ไปครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ฝั่งมอญนะครับ ผมอยู่ที่บริเวณฝั่งมอญ นี่ครับ ก็มี อาหาร ให้ทานครับเยอะเลยครับโอ้ยหอมหอมหอม หอมหอมหอม โอ้ยได้กลิ่นโจ๊กร้อนๆครับ โอ้ยนี่ครับก็มีร้านค้าครับร้านอาหาร อาหารเช้า เมื่อกี้ตอนที่ผมเดินผ่าน คนเต็มร้านเลยครับ ไลฟ์ก่อนหน้านี้คนเต็มร้านเลย ตอนนี้น่าจะลดลงแล้วครับ หนุ่มสาวชาวมอญ กลับกันแล้วครับ กลับจากบิณฑบาต เอ้ยไม่ใช่กลับจากตักบาตร <laughs> พูดผิดกลับจากตักบาตรครับ กลับจากตักบาตรเช้า คนติดบนสะพาน อันนี้เป็นฝั่งมอญนะครับฝั่งมอญ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ มารอทานอาหารกัน ครับโจ๊กโจ๊ก โจ๊กโจ๊ก โจ๊กน่าทานมากครับ โจ๊กน่าทานมาก นะครับ โจ๊กน่าทานมาก อันนี้เป็นสะพานครับสะพานมอญ นะครับร้านอาหารเช้า คนเต็มเลยครับคนเต็มเลย คนเต็มเลยครับ ปาตังโก โอ้ของกินเต็มเลยครับ คนเต็มร้าน คนมอญเต็มเลยครับใส่ชุดมอญ <laughs> จริงๆคือคนไทยครับคือคนไทยนักท่องเที่ยวครับผมสอบถามครับ สอบถามนักท่องเที่ยวว่ามาที่ไหนบ้าง ก็ มาจากทั่วสารทิศในประเทศไทยเลยครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันครับ จากต่างประเทศก็มีครับ จากออสเตรเลียก็มีจากอังกฤษก็มีมาเยอะเลยครับ เดี๋ยวมาดูแก้มครับแก้มจะเป็นไงบ้าง หลังจากที่ฝนตก <laughs> แป้งยังอยู่ไหมแป้งยังติดอยู่ไหม ไปครับ น้องๆก็มาหลบฝนครับ น้องๆก็มาหลบฝน บรรยากาศบนสะพานมอญครับ มันต้องอย่างนี้ครับ <laughs> มันต้องอย่างนี้บรรยากาศบนสะพานมอญ ก็ตอนนี้แว่นผมเปียกเหมือนเดิมแล้วครับ <laughs> เปียกเหมือนเดิมแล้ว นะครับบรรยากาศบนสะพานมอญครับ บนสะพานมอญ แล้วก็มีร้านขายของฝากเยอะเลยครับร้านของฝาก โอ้ยหอมไส้กรอกอีสาน ครับสะพานมอญ สะพานข้ามแม่น้ำ แม่น้ำตรงนี้เรียกว่า แม่น้ำสามประสบครับ สะพานมอญนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำสามประสบซึ่งแม่น้ำสามประสบเนี่ยครับเป็นแม่น้ำที่ มีแม่น้ำครับสามสายไหลมาประจบกันครับณแม่น้ำนี้เลยตั้งชื่อว่าแม่น้ำสามประสบ สามประสบครับ โอ้เนี่ยครับนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ นักท่องเที่ยวเยอะมาก โอ้โห
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
นี่ครับบรรยากาศ สวัสดีครับคุณปีใหม่สวัสดีครับน้องปีใหม่ขนาดฝนตก ก็ยังเยอะนะคะใช่ใช่ขนาดฝนตกนะครับเนี่ยตอนแรกตกหนักกว่านี้ครับตกหนักกว่า โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับใจส้มคุณ พี่นอนแนะขอบคุณครับขอบคุณมาก นี่ครับบรรยากาศ นักท่องเที่ยวหนุ่มสาวชาวมอญนะครับ เยอะเลยครับ เยอะเลย เนี่ยถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนไม่ตกโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ น่าจะเดินไม่ได้ครับน่าจะคนติด โอ้ อะไรเอ่ย อุ้ยนี่ฮะ น้อง <laughs> โอ้น่าสงสารน้องเขาครับ ก็ ตากฝนครับตากฝนสูงเลยครับ นี่ครับ สูงเลย เดินไปไหนคะนั่น เดินไปฝั่งไทยครับนี่ครับน้องเขาครับ สูงมากสูงอือหือ นี่ครับมีโยกหัวด้วยครับโยกหัวด้วยเก่งมากครับน้องเก่งมาก นี่ครับไปกันต่อครับ โอ้ผมเดินเดี๋ยวกำลังเดินไปฝั่งไทยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฝั่งมอญ หม่ำก่อนหม่ำก่อน เดี๋ยวไปหาอะไรหม่ำที่ตลาดครับไปหาอะไรหม่ำที่ตลาด สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณปัญจพัฒน์สวัสดีครับสวัสดียามเช้าค่ะสวัสดีครับพี่นิดสวัสดีครับพี่นิดตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานมอญสะพานเลิศ ระวังตัวด้วยนะครับสะพานเลิศโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นี่ครับบรรยากาศ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ สวัสดีค่ะสวัสดีวันละหลายๆรอบเลยค่ะ <laughs> เจอทีไรก็สวัสดีเด็กๆน่ารักครับน่ารัก โอ้นี่ครับเจออีกแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ครับ
ได้ตั้ง3 ลูกแล้ว
อันนี้
เดียวเธอจะเอากี่ลูก เอาป้าจะไต่
ไม่เป็นไรครับ
ถ่ายอะไรอ่ะถ่ายวิวเหรอ
ครับถ่ายวิวครับ <laughs> น่ารักครับน่ารักนะท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวน่ารักครับ โอ้คนเต็มเลยครับคนเต็มเลยผู้จัดมีร่มไหมครับไม่มีครับ ไม่มีร่มก็เปียกทั้งตัวครับตอนนี้เปียกทั้งตัวเลย ครับนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลย นี่ครับหมอก โอ้หมอกก็มาครับ สะพานหักซวยแน่ <laughs> พี่ตู้ FC เพียบ FC เพียบโอเคครับโอเคสวัสดีทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับ ทั้ง 1,100 user นะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ สะพานมอญครับ สะพานมอญ ที่ อำเภอสังขละบุรีครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ ก็ผมกำลังเดินจากฝั่งมอญครับเพิ่งไปตักบาตรมาตักบาตรเช้ามาครับกำลังเดินจากฝั่งมอญไปยังฝั่งไทยครับ ไปยังฝั่งไทย มอญไม่รัก <laughs> นี่ครับน้องมอญ น้องน่ารักมาก นี่น่ารักครับน้องโอ้ย แป้งดีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแป้งธนาคารปะแป้งฝนตกเปียกฝนก็ไม่ลอกครับเปียกฝนก็ไม่ลอก <laughs> เอาแป้งหนูไปไหนแล้วจ๊ะ
แป้งหมด
เอาแป้งหมดไม่ได้ปะ ไม่ได้ปะครับ นี่ครับ ช่วงนี้น้ำลงเยอะเลย
ถ่ายรูป
เนี่ยครับน้องๆมาคอยถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวครับ <sighs> โอ้คนเยอะมากครับคนเยอะอันนี้ฝั่ง เนี่ยครับวิว อุ้ยตอนเช้าหมอกเต็มเลยครับ ตอนนี้หมอกหายไปแล้วครับเมื่อเช้าหมอกเต็มเลยอยากไปอีกครั้งค่ะสะพานมอญสวยใช่สวยมากครับสะพานมอญสวยมาก โอ้ขอบคุณครับขอบคุณอุ้ยอะไรเนี่ยขอบคุณครับคุณปัญจพัฒน์ขอบคุณสำหรับของรางวัลครับ ที่ไหนคะ ที่นี่สะพานมอญครับ สะพานมอญอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวเต็มสะพานเลยครับ นักท่องเที่ยวเต็มสะพานเลย ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ครับสาวมอญสาวมอญหนุ่มสาวชาวมอญครับมาจากทั่วประเทศ มาจากทั่วสารทิศของประเทศไทยเลยครับมากัน มาท่องเที่ยว <laughs> น้องหลบฝนหลบฝน แป้งธนาคารดีมากเลยนะครับโดนฝนก็ไม่หายตอนแรกผมคิดว่า เขาปะแป้งกันตอนนี้จะเป็นไงบ้างเนาะหน้าคงเลอะไปแล้วเพราะว่าฝนตกครับ ปรากฏว่า ฝนตกแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอบคุณครับขอบคุณใจส้มครับขอบคุณมากครับ ชิ้นแรกที่ ผู้อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อ่ะ นะครับบรรยากาศ โดยรอบครับ อ่ะไปครับไปครับไปครับนะครับสาวสาว สาวสาวชาวมอญครับสาวสาวชาวมอญ <laughs> สาวสาวชาวมอญครับมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนี่น้องน่ารักครับน้องน่ารัก สวัสดีค่ะ นี่ครับน่ารักมาก โอ้โหนี่ครับหนักไหมครับเนี่ย ไม่หนัก ไม่หนักเหรอ โอเคครับน้องไม่หนักน้อง <laughs> เก่งมากเก่งมาก สู้ๆค่ะอุ้ยแป้งเนี่ยครับดูแป้งไม่ เลอะออกเหรอไม่ แป้งติดหน้า ติดหน้าโอเคครับแป้งติดหน้าไม่โดนฝนก็ไม่เป็นไรครับแป้งธนาคารดีมากเลยครับ ดีมาก ครับน้องๆน้องๆเต็มเลยครับ อ่ะแบ่งอะไรกันกินด้วยคนสิได้ไหมอุ้ย <laughs> มา น้องใจดีมากเลยอ่ะ กินด้วยคนน้องก็ให้โอ้น้องใจดีน้องใจดีจังเลย อ่ะ <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกินอิ่มแล้วกินอิ่มแล้วขอบใจมากขอบใจมาก ปะแป้งอันนี้เป็นพี่น้องกันไหม พี่น้องกัน3 คนเลยเหรอ เอาเป็นลูกพี่ลูกน้องพี่น้องกันแล้วมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปบ้างยังเนี่ย อ๋อมีแล้วนะโอเค นะครับเด็กน้อยใจดีมาก แบ่งเซี่ยงไฮ้ให้กินด้วย <laughs> ใจดีครับน้องใจดี ไปกันครับ โอ้บรรยากาศ เป็นไงครับบรรยากาศที่สะพานมอญ ครับเขาก็เป็นลงเรือครับ ลงเรือเที่ยวชมวัดครับ น่ารักใช่น้องๆน่ารักครับมีน้ำใจกับผู้ใหญ่แก่ๆอย่างเรา <laughs> น่ารักมาก อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับของรางวัลครับคุณปัญชพัฒน์ขอบคุณมากครับ บรรยากาศดีมาก โอ้ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับอุ้มใจครับ ขอบคุณครับ โอ้มาแบบฉ่ำๆเลยขอบคุณมากครับฉ่ำเหมือนฝนเลยครับ <laughs> ฉ่ำเหมือนฝนเลยนะครับบรรยากาศโดยรอบ ผมพลันผิดเวลาควรมาตอนนอนพัก <laughs> โอ้ขอบคุณใจส้มครับคุณสุขอบคุณมากครับ มาเที่ยวสะพานมอญกันครับ ขอบคุณครับคุณอะไรเอ่ย คุณกาเซมคุณกาเซมขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับขอบคุณมากครับ ครับน้องๆกินมาม่า กินมาม่าน้องคงหิวอุ้ย มีเซี่ยงไฮ้ด้วยอยากกินเซี่ยงไฮ้อะ แล้วหนูมีกินเหรอ
ใช่
หนูเหลือไหมเหลือกี่อัน
ไม่
ไม่เหลือ
มีเหลี่ยมมาก
โอ้ย <laughs> น่ารักครับน้องน่ารักขอบคุณครับคุณครับคุณ ขอบคุณสำหรับของรางวัลนะครับขอบคุณมาก อ่ะชมกันครับ อะไรเอ่ย ยังไปขออีก <laughs> มีหนึ่งอันนี่ครับ เขาถูกสอนมายังไงเนาะผมอยากรู้จริงๆเลยเด็กๆพวกนี้ถูกสอนมายังไงเหลืออยู่อันเดียวเหลืออยู่อันเดียวยังแบ่งผมอีกอะครับยังแบ่งอีก โอ้ เด็กดีมีน้ำใจครับ <laughs> มีน้ำใจมีน้ำใจกับผู้เฒ่าผู้แก่ <laughs> เอาละครับบรรยากาศ อันนี้ที่เห็นคือฝั่งมอญครับ นี่ครับฝั่งมอญ ฝั่งประเทศมอญเอ้ยไม่ใช่ฝั่งประเทศมอญน้ำใจใช่ใช่ครับพี่ผู้หมวดเทืองถูกสอนให้มีน้ำใจครับโอ้โหดีมากเลย โอ้ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนครับแต่ว่าอะขอเราก็ให้ครับอันนี้เป็นฝั่งมอญนะครับฝั่งมอญ ฝั่งมอญ ตอนนี้ฝนเริ่ม ไม่ลงเม็ดแล้วครับโปรยๆแล้วครับโปรยๆเป็นบรรยากาศที่ดีมากครับอันนี้คือฝั่งไทยครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นฝั่งไทยไม่ได้ไปหลายปี ไม่เปลี่ยนเลยใช่ใช่ ก็ ยังคงเหมือนเดิมเลยครับ ก็มีน้องๆ มาคอยเดินครับ แล้วก็ผมได้สอบถามนักท่องเที่ยวบางส่วนครับ ก็นักท่องเที่ยวที่เป็นหนุ่มสาวชาวมอญครับ ก็ได้คำตอบว่ามาจากทั่วสารทิศของประเทศไทยเลยครับ ใต้สุดก็มาครับสุไหงปาดีก็มาราชบุรีลพบุรีชลบุรี ออสเตรเลีย อังกฤษ โอ้มาจากทั่วสารทิศเลยครับ อย่าลืมไปไหว้พระใกล้ๆนะคะ ครับโอเคครับ อยู่จังหวัดไหนที่นี่ จังหวัดกาญจนบุรีครับ กาญจนบุรี ซึ่ง ในรอบ 8 เดือนครับ ในรอบ 8 เดือน ผมมา 3 ครั้งแล้วครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3อุ้ยน้องน่ารักครับ
ขออนุญาตค่ะพี่ทราบประวัติสะพานไม้ที่นี่กันมาหรือยังคะ
ค่ะที่
ไหนเล่ามาหน่อยสิเล่ามาหน่อย
หนูจะเล่าให้หนูฟังแนะนำตัวชื่อก่อน
ก่อนอื่น
สวัสดีค่ะหนูชื่อหวานค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเล่นชื่อโซเฟียชื่อจริงชื่อกฤษดาพรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อสุธีค่ะ
ค่ะ
ส่วนของสะพานไม้นี้มีความยาวทั้งหมด 447 เมตรค่ะ เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศ 2528 ค่ะ สร้างเสร็จเมื่อปีพศ 2530 ค่ะ ใช้เวลาในการก่อสร้าง 2 ปีค่ะ ใช้ชุมชนชาวมอญทั้งหมด 400 กว่าคนค่ะ
สร้างโดยไม่คิดค่าแรงสร้างเพื่อถวายหลวงพ่ออุตตมะนุสรณ์ค่ะ
ส่วนวัสดุหลวงพ่อจะเป็นคนออกแบบค่ะ มีทั้งไม้แดงกับไม้ตะเคียน
รวมไม้แผ่น 3,557 แผ่นค่ะต้นเสามี 2,700 ต้นหงไฟบนสะพาน
อ่ะค่ะ แล้วไงต่อคะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งมอญ
อ๋อค่ะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งไทยค่ะสะพานแดงด้านนู้นก็จะเป็นฝั่งกะเหรี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะฝั่งมอญช่วงจะเป็นอาหารใส่บาตร
ค่ะ
ฝั่งไทยช่วงเสาร์อาทิตย์จะมี